กลางป่าใหญ่ มีเมืองมหัศจรรย์ชื่อเอลดอรา เมืองนี้เต็มไปด้วยเวทมนต์ น้ำพุส่องแสงระยิบระยับและท้องฟ้ามีสีสันเหมือนสายรุ้ง ผู้คนที่นี่เป็นทั้งนักเวท ผู้กล้าและสัตว์วิเศษ ทุกคนอยู่ร่วมกันอย่างมีความสุข วันหนึ่ง นักพยากรณ์เฒ่าประจำเมือง ประกาศคำทำนายว่า อีก3 วัน ดวงจันทร์สีดำจะปรากฏ และเงามืดจะกลืนกินเมือง หากหัวใจของชาวเอลดอราเต็มไปด้วยความโลภ เมืองนี้จะดับสูญ เอลิน่า หลานสาวของผู้เฒ่า ได้ออกเดินทางไปในป่าวิเศษ เพื่อขอคำแนะนำจากมังกรแห่งแสง มังกรบอกเธอว่า เอลิน่าจะรอดพ้นจากเงามืดได้ก็ต่อเมื่อ หัวใจของชาวเมืองกลับมาบริสุทธิ์อีกครั้ง เมื่อกลับถึงเมือง เธอชักชวนชาวเมืองให้ละทิ้งความโลภและช่วยเหลือกันแทน เธอให้คนแบ่งปันอาหาร ดูแลผู้ที่อ่อนแอ และมอบรอยยิ้มให้แก่กัน และแล้วก็มาถึง คืนที่ดวงจันทร์สีดำปรากฏเงามืดเริ่มปกคลุมเมือง ผู้คนมารวมตัวกัน ภาวนาด้วยหัวใจที่เป็นหนึ่งเดียว ด้วยความสามัคคี ทันใดนั้น แสงจากหัวใจของผู้คนที่ร่วมมือกันส่องประกายออกมาทำให้เงามืดสลายไป เมืองเอลดออรา กลับมาสดใส อีกครั้ง ชาวเมืองได้เรียนรู้ว่า ความสุขที่แท้จริง ไม่ได้มาจากสมบัติหรือพลังเวท แต่เกิดจากการช่วยเหลือและแบ่งปันกัน นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า ความโลภนำพาความพินาศ แต่ความเมตตาและสามัคคี จะนำพาความรุ่งเรืองมาสู่ทุกคน